ก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับ ลุงเองก็ยังไม่ได้ปรึกษากับป้านะครับ ลุงเองยังไม่ยังไม่ได้ปรึกษากับป้าแตนนะครับ แต่ก็ขออนุญาตนะครับพูดผ่านไลฟ์สดในไลฟ์นี้นะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะครับ รีอานะครับรีอานะครับ ผลิตภัณฑ์รีอานะครับที่เคยนะครับ ที่เคยมอบนะครับสิ่งดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ ค่าตอบแทนนะครับที่เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ลุงพลคนนี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับบอสนุบอสแนนนะครับ นักสู้นะครับแล้วก็ต้านะครับ แล้วก็ทีมงานลีอานะครับทั้งหมดนะครับที่ได้รู้จักกันนะครับ ที่ผ่านมานะครับมีแต่เรื่องดีๆนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับตอนที่เราได้ ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ในหลายๆที่ ในหลายๆสถานที่นะครับ ก็เป็นเรื่องดีๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างลุงนะครับลุงพลนะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์รีอานะครับ ก็ วันนี้นะครับวันนี้ก็ ก็น่าจะถึงเวลานะครับ น่าจะถึงเวลานะถึงเวลา อันสมควรนะครับ เพราะทุกอย่างก็เดินทางมานะครับนานพอสมควรนะครับ วันนี้ลุงพลก็ ขอประกาศนะครับประกาศ ผ่านไลฟ์นี้นะครับว่า นับจากวันนี้นะครับ ลุงพลไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะครับไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รีอาอีกนะครับ ครับ วันนี้ลุงพลขอประกาศนะครับว่าลุงพลจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รีอาอีกนะครับ ก็อาจจะเป็น ครั้งสุดท้ายนะครับที่ลุงจะพูดถึงนะครับผลิตภัณฑ์รีอานะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนะครับ ที่ นะลุงพลได้มีโอกาสรู้จักนะครับกับทีมงานรีอาทุกๆท่านนะครับ ทุกๆคน แต่วันนี้นะครับก็คงจะเป็น โอกาสดีนะครับที่ลุงพลจะต้องออกมา พูดนะครับ หลังจากที่นะ มันมีหลายๆเรื่องนะครับมีหลายเรื่องนะครับ ที่อาจจะ เป็นความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับ ลุงพลก็ขอประกาศไว้ณที่นี้นะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่เคยนะครับที่เคย อุดหนุนผลิตภัณฑ์นะครับทุกแบรนด์ที่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชามารีพีซนะครับของคุณรัชนีโลกายุทธนะครับ ของรูทีนแซดบายมั่งมีของพี่อ้อมนะครับ ส่วนรูทีนแซดนะครับของพี่อ้อมนะครับ ก็เห็นชิดนะครับชิดปากแปรนะครับกำลังออกเดินทางท่องเที่ยวนะครับ จากการทำโปรกับรูทีนแซดบายมั่งมีนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กล่องนะครับ น่าจะทะลุเป้าหมายนะครับ ชิดปากแปรก็พาครอบครัวนะครับออกเดินทางไปเที่ยวนะครับ ก็ดีใจกับชิดด้วยนะครับที่ ประสบผลสำเร็จนะครับในการนำพารูทีนแซดนะครับทะลุเป้าหมายนะครับ วันนี้ก็ขอ อ่า พูดออกจากใจนะครับ อย่าบอกว่าลุงพลใจดำนะครับอย่าบอกว่าลุงพลใจดำนะครับ ก็คงจะเป็นเวลานะครับอันสมควรนะครับที่ จะได้บอกลานะครับกับผลิตภัณฑ์รีอานะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ทำให้ นะครับชีวิตลุงพลป้าแตนนะครับ ได้รู้จักนะครับกับกลุ่มทีมงานนะครับที่มีคุณภาพนะครับ เชื่อว่าบริษัทรีอานะครับคงจะหาพรีเซนเตอร์นะครับ หรือ ผู้ที่จะนำพานะครับผลิตภัณฑ์นะครับของรีอานะครับก้าวไปข้างหน้าได้นะครับ นะครับก็คงจะ เป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่ลุงพลจะพูดถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รีอาครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับบอสนุบอสแนนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ท่านได้ให้การช่วยเหลือนะครับครอบครัวลุงพลมานะครับ ค่าตอบแทนนะครับค่าคอมมิชชั่นให้กับยูทูบเบอร์นะครับต่างๆ ก็ ก็มีแต่เรื่องดีๆนะครับมีแต่เรื่องดีๆก็มีบ้างนะครับเรื่องที่มันอาจจะไม่ อ่า ไม่โอเคนักนะครับ แต่เชื่อว่านะครับรีอาก็คงจะ มีเป้าหมายนะครับ ที่จะนำพาผลิตภัณฑ์นะครับของรีอานะครับก้าวไปข้างหน้านะครับ ก็ขอแสดงความนะครับ ชื่นชมนะครับบอสนุกบอสแนนนะครับ นักสู้แล้วก็ต้านะครับ ที่มีทีมงานนะครับที่มีคุณภาพนะครับ เชื่อว่านะครับ ทั้งสี่ท่านนะครับก็คงจะนำพารีอานะครับก้าวไปข้างหน้า ก็ขออวยพรนะครับให้กับ บริษัทรีอานะครับ โชคดีมีชัยนะครับ นะครับ ก็สำหรับลุงพลเองนะครับก็คงจะ ตั้งหน้าตั้งตานะครับ ทำความดีต่อไปนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผลิตภัณฑ์รีอานะครับวันนี้เราก็คงจะจากกันด้วยดีนะครับ โดยมิตรภาพที่ดีนะครับ ก็ ต้องแสดงจุดยืนที่ชัดเจนนะครับ สำหรับตัวลุงพลเองนะครับ นะครับก็ขออวยพรนะครับ ให้กับรีอานะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ ในวันข้างหน้านะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ สู้นะครับสู้ๆนะครับ ส่วนนะครับผลิตภัณฑ์ของลุงของป้านะครับ จะมียอดสั่งมากน้อย เพียงใดนะครับก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี นะครับ ผู้ใหญ่ใจดี ที่อยากจะนะครับ เห็นเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในครอบครัวลุงพลนะครับผ่านไปด้วยดีนะครับ ก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับ ก็คงจะทำแบบ สั้นๆเนาะไม่ทำยาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปถึงนะครับ ช่อง YouTube นะครับของ คู่หูรีอานะครับ นะครับ เพราะว่าบริษัทรีอาก็มีช่อง YouTube นะครับเป็นของตัวเองนะครับ ก็น่าจะ เดินต่อได้นะครับไม่ยากนะครับ ก็ขอให้นะครับ มิตรภาพที่ดีๆนะครับ ที่เราเคยร่วมสร้างกันมานะครับ นำสิ่งดีๆนะครับความดีที่ติดตัวเรามากันทุกคนนะครับ ไปสร้างสรรค์ ที่ทุกแบรนด์นะครับ มีเป้าหมายนะครับ มีความตั้งใจนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับบริษัทมนโอมก็ ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับ ผลิตภัณฑ์รีอานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับลุงก็ ขอยุตินะครับขอยุติ ในการที่จะนะครับ โปรโมทนะครับสินค้าของรีอานะครับ ก็ครั้งนี้นะครับน่าจะเป็นการตัดสินใจนะครับ ของลุงเองนะครับเพราะว่าลุงก็ไม่ได้ปรึกษาป้านะครับ เหตุผลนะครับ สั้นๆนะครับ ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับความคิดเห็นไม่ตรงกัน ก็คงจะ คำพูดนี้คงไม่ทำให้นะครับ ยอดขายของรีอานะครับ ต้องหยุดชะงักนะครับเชื่อว่านะครับรีอานะครับ ก็คงจะเดินต่อได้นะครับ สำหรับลุงพลเองนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับฟังนะครับ ก็ขอให้ทีมงานนะครับของรีอาทุกท่านนะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเก็บความรู้สึกดีๆนะครับที่ผ่านมา ขอบคุณบอสนุบอสแนนนะครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับทั้งสวยนะครับทั้งจิตใจงามนะครับ แล้วก็นักสู้แล้วก็ต้านะครับ ก็เป็นบุคลากรนะครับ ของรีอาที่มีคุณภาพนะครับ ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับของรีอานะครับทีมงานรีอาโชคดีทุกท่านนะครับ